สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของครูอิงแน่เด้อค่ะ มาดูควายมั้งน่ะนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พุ่นสวัสดีเหมือนกันเหรอ ค่ะมื้อนี้นะคะครูอิงมาหอดนครพนมนะคะ มาอยู่ริมโขงนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ มาเยี่ยมน้องสาวค่ะนะคะอ่าเป็นเจ้าของเพชรน้ำหนึ่งเก่านะคะ ที่ครูอิงแบ่งไปปีกายนี่นะคะมื้อนี้เราก็มีโตเด็ดคือกันค่ะครูอิงก็เลยมาเยี่ยมน้องสาวนะคะได้ยินว่าเพิ่นมีเลี้ยงแม่ใหญ่ๆเด็ดๆสองแม่ค่ะ ตอนนี้นะคะอ่าเดี๋ยวสิให้น้องใจนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าเราอ่าซื้อหยังอยู่บ้านใดนะคะ จังหวัดใดนะคะ เพื่อพี่เพื่อนน้องเฮาแวะไปนะคะ แวะมาทางพี่กับมาเยี่ยมมายามเพิ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อน้องใจค่ะ เป็นคนนครพนม อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเลี้ยงควาย ชอบในควาย ควายไทย ควายสายพัฒนา
เอาเอาภาษา
ฮะ
อีสานเฮาก็ได้เด้อค่ะเนอๆก็ได้เลยเพิ่นมักเนอๆแต่บอกชัดๆในจักหน่อย เอาภาษานั้นเลยค่ะ
เอา
เพราะว่าหยังค่ะ เพิ่นเว้าเนอค่ะ เพิ่นก็เลยเกรงว่าพี่น้องเฮาสิฟังบ่ฮู้เรื่องนะคะ
ฟังบ่รู้เรื่อง
เพิ่นก็เลยเว้าภาษาไทยกันเลยนะคะ จังสิฮู้เรื่องเนาะนะคะ เพราะว่าบางคำเพิ่นเว้าเนอคุยกันยังฟังบ่อยากฮู้เรื่องค่ะ
มันเพี้ยนเลย
ค่ะอ่าตอนนี้น้องใจนี่นะคะ เพิ่นว่านะคะครูอิงมาเยี่ยม มาเยี่ยมหนูแน่ว่าสันมากินข้าวเที่ยงน้ำแน่นะคะอ่ามีโตเด็ดเด็ดได้ให้ครูอิงพิจารณานะคะ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะครูอิงสิเล่าหัวม่วนให้ฟังก่อนน้องใจนี่นะคะ เป็นหยังครูอิงจังประทับใจในตัวเพิ่นเพราะว่าน้องสาวเนี่ยนะคะ เบิงหุ่นเพิ่นก็ฮู้แล้วนะคะ ตัวน้อยหน่อยพี่น้องนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็ก นะคะ แต่เป็นหยังจะมาเลี้ยงควายใหญ่ควายถ่วมหัวล่ะค่ะยางคู่เลี้ยวเห็นครูอิงเลี้ยวเบิ่งไกลๆควายถ่วมหัวคู่ใจแต่อ่าอันน้องใจนะคะ แต่เพิ่นเก่งค่ะ เป็นแม่ยิ่งที่เก่งและก็เข้มแข็งนะคะ เป็นแม่ยิ่งโตคนเดียวที่เลี้ยงลูกผู้เดียว เลี้ยงควายสองตัว นะคะเฮ็ดงานแล้วก็มาเอาควายออกก่อนไปเฮ็ดงานก็เอาควายออกเฮ็ดงานแล้วก็มาเอาควายเข้า นะคะ ตอนนี้กำลังสร้างเฮือนค่ะกำลังสร้างบ้านนะคะให้ลูกให้เต้าอยู่นะคะบาดนี้นะคะครูอิงก็เลยเกิดความประทับใจนำในตัวแม่ยิ่งผู้นี้นะคะเข้มแข็งแล้วก็นักแหน่นแห้งนะคะ ครูอิงก็เลยมาเยี่ยมมายามมาพูดมาคุยนำมาให้กำลังใจน้องสาวนะคะมื้อนี้นะคะน้องใจนี่มีแม่พันธุ์ดีๆนะคะโตหนาๆเลยนะคะสิแนะนำพี่น้องและก็เอามาให้พี่น้องเฮาได้ชมนะคะแต่ถ้าไผมักก็จังคุยกับน้องใจเอาเด้อค่ะ <laughs> อ่าน้องใจตัวนี้เนี่ยนะคะน้องใจได้มาแต่ไสก่อค่ะครูอิงเบิ่งแล้วเนี่ยมันคือหนาคักแท้
ได้มาจากไอหมู่บ้านดอนสมอบ้านควายงามอยู่ที่อำเภอนาว่าค่ะ
อ๋อ บ้านควายงามเลยอยู่นาหวาแมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าอยู่นาหวานี่พ่อพันธุ์ที่เก่งๆเนาะก็คือเจ้าไอ้เพชรสงคราม
ค่ะ ค่ะ
เป็นควายสายเพชรอีกตัวหนึ่งนะคะที่ครูอิง อ่าถามอ้ายถามชายว่าน่าจะเป็นสายเพชรเด้อครูอิงเมื่อสั่นนะคะเป็นควายใหญ่เด้ว่าสั่นเพชรสงคราม สูงร้อยหกสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้เพิ่นก็ได้มาจากแถวนาหวาค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งลำคีงเล่าค่ะ ลองจูงเบิ่งตู้ค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ไว้คนโตหน่อยๆเบิ่งครูอิงจับใหม่ค่ะ
ไหวปัญหายัง
<laughs> คนพอยังเอาบ่อยู่ <laughs> ลังเทือก็ได้ค่ะอ่ะยืนดีๆยืนดีๆลูก
เอาไว้ อยู่
โอเค น้องใจไปยืนอยู่ทั้งก้นเพิ่นดู นะคะ ทายคักๆเด้ออ้ายทายเบิ่งตรงกลางๆลำโตเล่าดูนะคะควายตัวนี้นะนะพี่น้องบ่อยากบอกเลยค่ะเอิกมักพร้าวกว้างใหญ่แห้งและกะขานะคะขาก็ใหญ่ตึบค่ะกีบดีค่ะ ที่สำคัญเด้อค่ะ เบิ่งขี้งเล่าแน่ค่ะ ควายตัวนี้สายเพชรคักๆเลยค่ะเบิ่งแน่ค่ะติดสายเพชรมาเบิ่งถ่ายค่ะเบิ่งถ่ายเบิ่งเงาหางค่ะ เงาหางถ่ายพิจารณาเอาเด้อพี่น้องตัวนี้น่ะเป็นแม่พันธุ์ที่เพิ่นเลี้ยงมานะคะได้ หกเจ็ดเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละแล้วก็ตอนนี้ได้ยินว่าท้องแล้วยังค่ะ
ท้องสี่เดือนแล้วค่ะ
ท้องสี่เดือนกับ
เพชรสงคราม
กับเพชรสงครามนะคะบอกดังๆจังน้อยอย่างเสียงพี่น้องเขาบ่ได้ยินนะคะครูอิงก็พยายามเปิด อ่าเปิดเต็มทีแล้วเนาะค่ะเบิ่งมันกล้องจักหน่อยก่อน <laughs> โอเค
ห้องย่างอยู่น่ะ
หนากว่าในขอครูอิงค่ะหนาแห้งอ่างเลิกควายตัวนี้เบิ่งดีๆเด้อค่ะเอาเบิ่งเธอละส่วน เงยหน้าขึ้นสูงๆลูกเบิ่งคือเอิกมะพร้าวค่ะก้มลงมาค่ะพี่น้องก้มลงมา ลำคอลงมาหาเอิกค่ะเอิกมะพร้าวกว้างแห้งควายตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วค่ะ
ลูกสองค่ะ
ลูกสองในท้องเนาะ
สามในท้องค่ะ
สามในท้องแต่ดูสดมากค่ะดูสมบูรณ์มาก
ว่า
บัดนี้เบิ้งเบิ้งเขาข้อค่ะ เบิ้งข้อ อ่ะสร้างภาพเบิ้งข้อเด้อ เขาข้อดีแห้งค่ะหนอกดีแห้งเพราะเอิญว่า <laughs> ข้อปลาเค็งบ่ค่ะ นะคะโตปลาบู นะคะตัวปลาคอหลังปลาบูข้อปลาเค็งว่าซั่นตัวปลาคอข้อปลาเค็งหลังปลาบู แต่ครูว่าครูอิงว่ามันสิเป็นปลาไอ้ปลาหยังก่อนปลาปลากระเป๋า <laughs> คือคือ คือมันหนาแห้งค่ะพี่น้อง ควายตัวนี้ชื่อ
แม่ถุงทองค่ะ
แม่ถุงทองสูง
ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
ร้อยสามสิบเก้าคู่อิงวัดเบิ่งแล้วค่ะร้อยสามสิบเก้าค่ะ ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบหอดค่ะแต่ความบ่ธรรมดาของแม่นี่ก็คือ หนาค่ะหนาสี่เหลี่ยมมากขนาดควายท้องได้สี่เดือนได้ค่ะ ควายท้องได้สี่เดือนแต่ท้องเบิ่งนะคะลำหิ้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่มาก แล้วก็ยาวค่ะ เงาหางใหญ่พร้อมเด้ค่ะแล้วก็มีขวัญมีขวัญอ่ามีขวัญข้างๆอวัยวะเพิ่นด้วยค่ะ ขวัญจิ้มดำอ่าควายจิ้มดำนะคะนมก็สวยค่ะ นมยาวสวยหัวนมยาวสวยหนาสวยเขาก็ใหญ่ค่ะ แต่ขี้งดีแห้งโอ้ยคุณอิงอยากได้เด้ ตัวนี้เปิดแบงค์บ่ค่ะน้องใจ
เปิดค่ะ
เปิดไว้อยู่เนาะนะคะคิดเป็นจักคะแนนค่ะให้เพิ่น
กับ สิบเจ็ดคะแนนเลยค่ะ
คิดไว้จักสิบเจ็ดสิบเจ็ดหน่อยหรือสิบเจ็ดใหญ่
สิบเจ็ดไงค่ะ
สิบเจ็ดใหญ่ร้อยเจ็ดสิบคะแนนเนาะค่ะใครสนใจนะคะก็จังโทรมาหาน้องใจเด้อค่ะ สิบเจ็ดคะแนนบ่ได้สูงเด้อค่ะสิบอกให้ควายแม่พันธุ์ตัวนี้สิบอกค่ะถึงบ่สูงหลายแต่สายเพชรก็ต้องหูอยู่แล้วด้วยสายพันธุ์ของเรานะคะคือทรงลูกค่ะเก่งนะคะหูพร้อมนะคะ <laughs> หน้าตาสวยเนาะนะคะและอกมะพร้าวใหญ่กว้างค่ะ กระดานหลังนี่เปเลยค่ะเดี๋ยวจักหน่อยนี่กะไอ้ค้างน้ำได้แล้วค่ะขอมาเบิ่งไกลๆเลยค่ะ แข้งขาดีแข้งขาใหญ่ควายตัวนี้เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ประจำฟาร์มเลยค่ะ อ่าน้องใจเปิดไว้ให้พี่ให้น้องเฮ้านะคะร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะคะก็ต่อรองได้ค่อยโทรหาน้องใจนะคะน้องใจฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
สี่สองแปดห้าค่ะ
สี่สองแปดห้าเด้อค่ะเดี๋ยวคุณอิงจะ ถิ่มไว้ใต้คลิปพร้อมนะคะถิ่มไว้ในคลิปนำนะคะใครสนใจนะคะก็โทรหาเลยแต่ครูอิงว่าไอ้สิบเจ็ดคะแนนนี่บ่ต้องต่อเพิ่นดอกค่ะฟ้าวเอามาให้เพิ่นโหลดค่ะแล้วเอาเอารถมาแกเอาโหลดค่ะเบิ่งควายหน้าแห้งค่ะ คะแนนซ้ำนี่โอ้ยครูอิงเอาเมื่อซะเนาะ ถ้าครูอิงครูอิงอยากมีเงินหลายๆเด้ นะคะแม่พันธุ์ยานชั้นเยี่ยมเลยค่ะควายตัวนี้ นะคะ เบิ่งเอาค่ะเบิ่งเอาเทียบกับครูอิงเบิ่งเอาค่ะ นะคะให้เบิ่งคักๆเลยให้เบิ่งสมใจเลยสองตัวแต่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ น้องใจเราเลี้ยงแค่สองตัวแต่แต่ละตัวบ่ธรรมดาค่ะ โอ้งาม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  ยาวพร้อมค่ะ <laughs> เบิ่งควายควายกับคนค่ะเบิ่ง โอเคปล่อยเพิ่นเบิ่งตัวค่ะบานนี้ทายคักๆตัวอ้ายบานนี้เพิ่นย่างให้เบิ่ง ทองเพชรสงครามเด้อค่ะเนาะ
ค่ะ
ทองเพชรสงครามได้สี่เดือนนะคะเพชรสงครามก็คือเป็นควายสายเพชรนี่แหละพ่อพันธุ์ใหญ่ประจำอ่าอำเภอนาว่าเนาะ
ค่ะ
นะคะของนครพนมพอเมืองควายงามอยู่แล้วค่ะอยู่แถวแถวนครพนม ขึ้นชื่อเรื่องควายงามค่ะ นะคะ
แม่แม่
มาเบิ่งตัวจริงได้เด้อค่ะ มาเฮา ไอ้ที่ทางที่ริมโค้งเฮาเนี่ยเป็นราคาบอกค่ะน้องใจ
เป็นค่ะ ราคาสูง
พอได้ราคาพ่อพ่อหูบ่ขาวๆ
ตกไร่หนึ่งก็
เกือบสองล้าน
สองล้านห้าค่ะ
สองล้านห้าเลยเหรอป๊าดบัดนี้น้องใจมีจากไรละค่ะ
ค่ะ สิบไร่
พูดนะ <laughs> สิบไหลโอ้ยเบิ่งควายเราสัมพ่อควายเราแต่ละตัวเบิ่งเนี่ยหัน อ่ะบาดนี้ตัวนี้เนาะค่ะ ตัวนี้คู่อิงกับวัดส่วนสูงแล้วแต่เราอยู่วางวางต่ำซื่อๆเบิ่งคู่อิงจับเบิ่งไหม โอ้มีเหลือบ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  อย่ามาลุกอย่ามาผีก่อนเชือกเชือกมันตึง
แม่รู้จักตัวตัวนั้นได้ไหม ตัวเนี้ย
ยังยังไม่ได้
ทำไม
ค่ะ
อ่าตัวนี้ชื่อ
แม่เหลืองค่ะ
ตัวนี้ชื่อแม่เหลืองค่ะ โอ้อย่าแกะเสือกเลย <laughs> เสือกยาว ตัวนี้ชื่อแม่เหลืองเนาะค่ะสูงคู่อิงกะวัดแล้วเด้อค่ะร้อยสี่สิบเอ็ดบวกค่ะไม่ขาดแหะไซร้อยสี่สิบสองค่ะควายตัวนี้ นะคะแต่ คุณลักษณะ คุณสมบัติเด่นๆของเพิ่นก็คือนี่แหละค่ะ อ่างใหญ่ลึกอกมะพร้าวกว้างอีกแล้วได้มาจากสายขาวควายตัวนี้
มาจากบ้านนาว่าเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันโอ้ยดินแดนควายงามกับสัมพ่อค่ะ ควายเราสีสงครามเป็นจังสี่ตัวค่ะ เราหน้าวะมันเป็นเราสีสงครามเราหน้าวะ
อย่ามาลูกอย่ามาใครคิดถึงเราไปดูในยูทูบอย่ามาลูกอย่ามายกขาหน่อยยกขาหน่อยเร็ว เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้ายกขาหลัง เอาถอยสั่นถอยถอยถอยอีกนิดนึงยกลูกยก ยกโอเค อ่ะบานนี้พี่ได้ท่าหรือยังผู้เพิ่นเพิ่นตัวหน่อยค่ะเพิ่นบ่ค่อยได้จับควายยืนจักเทื่อมีแต่จูง <laughs> แม่นบ่ปล่อย เพราะว่าตัวหน่อยเบิ่งดูยกขาลูกโอเคโอ้ขาใหญ่ค่ะอ่ะย่างลูกย่างมาย่างมา อ่ะบานนี้จัดทางงามๆก่อนนะ เดินมาลูกเดินมาเร็ว เดินมาเร็ว โอเคไหนขาอ่ะขาขานี้
ไปแล้ว อ้าวบานเนี่ย โอ้เมื่อย <laughs> ควายตัวนี้ให้ครูอิงพิจารณาด้วยค่ะอันดับแรกที่ครูอิงมักคักเลยก็คือหน้าผากกว้างและก็เขาใหญ่ค่ะ วงเขาพระจันทร์งามแห้งค่ะ แล้วก็หน้าตาสวยปานแม่พลอยครูอิงโอ้ยมางามค่ะค่ะอีหละ งามค่ะเรื่องอุยหุยอยู่สัมพอเพิ่นเอิญเพิ่นเอิญแม่เลี้ยงเนาะ ลงมาทางล่างอีกก็คือเอิกมะพร้าวก็ใหญ่ใหญ่พี่น้อง มาเบิ่งคักๆตัวไอ้ ท้ายพี่น้องเขาเบิ่งเอิกมะพร้าวย่อน ทั้งย่อนทั้งใหญ่แล้วก็อ่าโกนเพราะว่าโกนตรงกลางไหมคะ เป็นลักษณะของแม่พันธุ์ที่ดีก็คือทรงลูกนะคะ ขากับใหญ่อ่างกะเลิกกว้างยาวค่ะ ตัวประคอข้อปลาเค็งหลังปลาบู ถ่ายดีมังนาวตัดเลยค่ะ หมอที่จะเป็นแม่พันธุ์ ควายงาม สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกค่ะ นะคะตัวนี้ก็เท่าที่คุณอิงสอบถามเบื้องต้นเพิ่นก็ได้มาสูงค่ะ ทุนแต่ละตัวเพิ่นได้มาสูงเพราะว่าเพิ่นเล่นควายงามเพิ่นไปเอามาจากหน้าหวาเลยค่ะดินแดนควายงาม นะคะ ตัวนี้ทับอ่าทองได้ยังค่ะ
ทับเบิ้มพันล้านค่ะ
เพิ่งเพิ่งทับเบิ้มพันล้านไว้นะคะวันที่
สิบเก้าสิงหา
สิบเก้าสิงหารอผ่านรอบเด้อค่ะ ทับเบิ่มพันล้านไว้รอผ่านรอบ นะคะทับไปวันที่สิบห้านี่เองนะคะ
เก้า
อ่าควายแม่นี่นะคะ อ่าแม่เรื่องนี่ หน่องใจเปิดบ่ค่ะ
เปิดคือกันค่ะ
เปิดคือการไพ่มาก็จะมาเบิ่งเอาเด้อค่ะ อ่าคิดว่าคิดให้เพิ่นจักคะแนนก็ค่ะน้อง
ยี่สิบสองเนี่ยค่ะ
อ๋อยี่สิบสองใหญ่เนาะ
ยี่สิบสองใหญ่
นะคะ สองร้อยยี่สิบคะแนน นะคะ สองร้อยยี่สิบคะแนนบ่แพง ราคาคะแนนบ่สูงเด้อค่ะคะแนนบ่สูง เพราะว่ามันสมค่ะมันสมกับคะแนนของเพิ่นนะคะอ่าผู้ผู้ไอ้ลังเทือ ใครสนใจเด้อค่ะครูอิงบอกแนะนำให้มาเบิ่งตัวจริงเอาพิจารณาเอานะคะเพราะว่าครูอิงเบิ่งแล้วพิจารณาแล้วนี่คือคะแนนที่เพิ่นให้มาเปิดมานี่มันบ่ได้เกินโตเลยค่ะมีแต่โตควายเกินคะแนนค่ะเพราะว่าหยังถ้าเบิ่งในกล่องครูอิงนี่อาจจะโตหน่อยเด้อค่ะให้มาเบิ่งตัวจริงเพราะว่าหยัง อ่าสร้างกล่องครูอิงก็สูงสูงสูงร้อยเกือบเกือบร้อยแปดสิบค่ะเพิ่นตั้งกล่องสูงค่ะ ควายมันก็เลยอยู่มุมต่ำบัดนี้มันก็เลยสิเบิ่งหน่อยกว่าโตค่ะอีหลีค่ะเรื่องนี้นะคะหลายคนว่าแล้วว่าไปเบิ่งควายตัวจริงมันคือใหญ่กว่าในคลิปว่าซั่นก็ยอดมือทายของครูอิงนี่แหละสูงค่ะเพิ่นก็เลยมาตั้งกล่องสูงเพิ่นบ่มากลมเพิ่นเจ็บหลังตัว <laughs> ครูอิงบอกหลายเทื่ออยู่ว่าเอาระดับกลางโตควายเด้อค่ะเอาระดับกลางโตควายเวลาถ่าย เขาจะสิได้เห็นว่าสมควายควายสมโตอีหลีค่ะบ่แม่นน้อยนะคะ อ่ะตามตามให้เบิ่งพิจารณาเด้อค่ะ ควายตัวนี้คุยคุยว่าผ่านทั้งสองตัวแล้วก็คุณภาพดีๆค่ะเงาหางใหญ่ค่ะใหญ่มากเลยเงาหางปิดเครื่องหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะควายตัวนี้มีสองจิ้มค่ะหัวนมดำพร้อมค่ะให้นมนมดี สองจิ้มก็คือลักษณะ ควายที่ส่งลูกค่ะแม่พันธุ์ที่ส่งลูกเงาหางก็ขึ้นสูงแล้วก็ถ่ายก็ดีค่ะ อ่างเลือกกว้างค่ะ แข้งขาใหญ่ดีคือควายตัวควายสองตัวนี่สมบูรณ์ค่ะเบิ่งนะคะยืนเจินเทินอยู่ นะคะสมบูรณ์ดีใหญ่ยาวเหมาะสมที่จะเป็นแม่พันธุ์ประจำคอกค่ะ นะคะควายสายเพชรอุดรนะคะติดสายเพชรอุดรทั้งสองตัวค่ะ ตัวนี้ทับเบิ่มพันล้านไว้รอผ่านรอบ นะคะเพิ่นเปิดไว้ให้สองร้อยยี่สิบคะแนนใครสนใจฝากโทรหาเพิ่นเด้อค่ะน้องใจเบอร์โทรอีกจักรอบค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
สี่สองแปดห้าค่ะ
สี่สองแปดห้านะคะฝากโทรมาเด้อค่ะนะคะคู่ออกคู่อิงออกคลิปอายูทูบสองคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ลังคนโทรหาคู่อิงว่าคู่อิงโทรหาเพิ่นบ่ทันไปแล้วว่าสั่นมือเดียวว่าสั่นค่ะ เพราะฉะนั้น มือนี้เด้อค่ะควายงามคักๆค่ะ สองมือที่แล้วคู่อิงไปเพื่อเกษตรกรมารอบนี้คู่อิงมาเพื่อคนมักควายงามคนมักควายงาม ต้องเข้าใจว่าทุนมันก็ต้องสูงในจักหน่อยแต่อันนี้ระดับกลางๆบ่สูงค่ะ นะคะและก็โตควายนะคะ สม สมกว่าคล้ายๆว่าเกินเกินคะแนนที่เพิ่นเปิดไว้เด้อค่ะ นะคะ เหมาะมากเลยที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่อู้ยาวแห้ง คู่เองกำลังเห็นควายลำยาวจังสี่แหละ นะคะอู้ยาวแห้งไอ้ควายลำยาวๆจังสี่คู่อิงเห็นอยู่ขอกหนึ่งก็คือขอกท่าน อ่าท่านดาบประยงเนาะพี่เนาะ ยาวๆจังสี่เลยแม่ค่ะขอกท่านดาบประยงแม่ค่ะอยู่หนองบัวลำพูแม่ค่ะลำยาวจังสีเลยนะคะ ฝ่าวโทรมาเด้อค่ะนะคะ <laughs> วงเขาเบิงวงเขาเบิงคุยให้เบิงหน้าอีกเทื่อ อ้าวดูหน้าชัดๆหนูสวยนะคะหนูสวยนะวงเขาหนูก็สวยแล้วเขาหนูก็ใหญ่ด้วย อ่าเห็นไหมคะเขาใหญ่วงพระจันทร์เลยสวยมาก นะคะ โอเคเขาข้อดีควายนี่บ่มีทิติเลยค่ะสองตัวนี้แต่ตัวนี้แล้วค่ะเพิ่นตื่น <laughs> ไปถือกน้ำมักจับค่ะ แต่ก็มีความงอนเด้อค่ะปลายหางงอนทั้งสองเลยนะคะทั้งสองใบหูเลยปลายหางงอนเนาะแต่อันนี้ก็จะฉีกจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นไปก้อนน้ำมันกระจับนะคะ บ่ตีเพิ่นดอกเนาะเพิ่นเป็นเป็นแม่พันธุ์นะคะเพิ่นบ่ได้เกิดมาหูฉีกจังสี่เด้อเพิ่นมาขาดเอาวางนี่เองนะคะ <laughs> หน้าใหญ่หน้าผากกว้างปากใหญ่ค่ะ อู้งามงามงาม โอเคเลยเบิ่งแน่หัน เป็นได้ค่ะบาทนี้ สิถามน้องเมื่อยบ่ค่ะเลี้ยงควาย
บ่เมื่อยค่ะ
มีความสุขบ่ค่ะ
มีความสุขค่ะ
เห็นไหมคะดูเบิ้งรอยยิ้มแม่ยิ่งเลี้ยงควายค่ะเป็นผู้หญิงเลี้ยงควายอีกคนนึงนะคะที่ สู้ชีวิตแห้งค่ะยิ่งช่วงนี้ที่เราเลี้ยงควายนะคะโตคนเดียวกับลูกหน่อยเห็นบ่ค่ะนะคะ และกำลังสร้างบ้านพร้อม นะคะแม่ยิ่งคนนี้เป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงที่แกร่งนะคะ เลี้ยงควายสองโตควายใหญ่กว่าเจ้าของ <laughs> บ่ย่านควายค่ะ เพราะว่าหยังแต่ก่อนเพิ่นก็เคย
เลี้ยง
เอ่อเคยเลี้ยงเป็นปีแล้วนะคะ แต่ก่อนเพิ่นก็ อ่าเต็มครอบครัวเพิ่นก็ พากันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ได้ได้ประสบการณ์จากการเลี้ยงบัดนี้มาอยู่ผู้เดียวก็เลยเลี้ยงสองตัวบัดนี้ใหญ่กว่าเจ้าของใหญ่แล้วก็งามพร้อมเบิ่งแน่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครสนใจโทรหาหนองใจเลยนะคะ ตอนนี้โสดบ่ <laughs> ดีใจนำกับความโสดดีใจนำกับความโสด
โสดค่ะโสด
คนงามงามค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมือนี้นะคะครูอิงมาหาหนองสาวมาให้กำลังใจหนองสาวนะคะก็อยากฝากนะคะไผนะคะที่ชื่นชอบควายงามนะคะหน้านาจังสี่นะคะ โทรหาหนองใจได้เลยนะคะ และก็ที่สำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องครูอิงฮักควายนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการที่ไปเฮ็ดคลิป เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อเกษตรกรทุกผู้ทุกคนนะคะสำหรับมื้อนี้เฮากันลาพี่ลาน้องไปเนาะแดดแดดค่ะเที่ยงฝ่าเลยค่ะเฮาก็มาหาพี่หาน้องคือเก่าค่ะฮักแพงหลายค่ะขอบคุณหลายๆค่ะน้องใจ
หักแพง ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สองร้อยเมตรนะคะเนี่ยนะ ควายสูงสองร้อยเมตรใครไม่เคยเห็นนะคะดูได้เลย ไปถ่ายเอาเดี๋ยววิวผอมเบิ้งถือถือถืออุปกรณ์ผู้อิง
สองเมตรสองเมตรสองร้อย
เรื่องควายสองเมตรไม่ใช่สองร้อยเมตร
อ่าเปิดดู YouTube เด้อ ให้เห็นตัวเองด้วยดิ
มันมันสมบูรณ์แล้วบ่ต้องเลี้ยงหลายเลยอันนี้นะ คือได้เขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วไม่ต้องไม่ต้องอัดอาหารเต็มที่เลย เน้นหญ้าให้เจ็ดสิบประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือสารอาหาร เขาสมบูรณ์แล้ว อุ้ยแล้วทองแล้วทองผสมพันธุ์ได้ไกลเลย สายพันธุ์ผสมพันธุ์ เบิ่งเบิ่งแม่ เคยเคยเห็นไอ้อยู่ของคนจะไปเลยแมวของเราค่ะ เคยแต่ของเราเกือบร้อยห้าสิบ โดยความโดยความความความกว้างความยาวของเราเป็นที่ เขาก็ได้ใส่ให้เองคือคือโดยแบบนี้ ใช่ไหมคะ อะไรใช่
ไม่